การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยเป็นกระบวนการที่ เกิดขึ้นได้กับพวกเราทุกคน เป็นเรื่องที่ สะท้อนให้เห็นถึงการกระบวนการของการปลดล็อกชีวิต ผ่านความคิดที่เป็น ความคิดเชิงบวกที่เราเรียกว่า positive thinking และเมื่อเราค้นพบ ความหมายหรือความรู้สึกของประสบการณ์สุดยอดนี้แล้ว เราสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงหรือพลิกขั้ว ชีวิตของเราได้อย่างรวดเร็ว และมันคือกระบวนการของการวาร์ปโค้ด ที่ทำให้เราเข้าถึงโลกภายใน ค้นพบระบบปฏิบัติการของจิตสำนึกใหม่ ที่ทำให้เรามองเห็นโลก ที่ไม่เหมือนเดิม มันคือการตื่นรู้ท่ามกลางความมหัศจรรย์ มันคือการปลดล็อกชีวิต สู่ตัวตนที่เหนือกว่า ที่เราเรียกว่า Higher Self กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ทำให้เราค้นพบชีวิต ที่ยอดเยี่ยมที่สุด คุณจะมัวรออะไรอยู่ อีกเล่า ถ้าคุณรู้ว่าชีวิตมันสนุกและท้าทาย ให้เราได้ค้นพบ ประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดนี้ด้วยตัวเอง ในแบบที่เรากำลังสัมผัสกับชีวิตของเราทุกๆลมหายใจจากความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ ที่เราเป็นผู้ลิขิตและเลือกสรรสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเราอย่างแท้จริง